วัสดีค่ะ พบกับช่อง Angie'Liz อีกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูอัลบั้ม I Will นะคะ กล่องสีส้มนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ mini card กับAR card หรือเปล่านะคะ มาดูกัน I Will นะคะ กล่องสีส้ม กล่องนี้นะคะที่ชำรุด เนี่ย กล่องมันขาดสองข้างเลย สีส้มนะคะ I will มีความลุ้น มาดู photocard อันแรกก่อน จับไว้ ชึบ โอ้โอ้ ได้ MB นะคะ <laughs> ลุ้นจังเลย จะได้กี่อัน อ่ะ เดี๋ยวมันจะคว่ำ ลองก่อน เฮ้ย โอ้ อัลบั้มเมื่อกี้คือตก QC หรือเปล่า อันนี้ได้นะคะ mini card มาดู ค่อยมาดูว่าอะไร มาดู photocard ก่อน ได้อะไรนะ อ้าย ได้ซากุระ รอบนี้ดีจังเลยอ่ะ นะคะ อ่ะ เนี่ย มันต้องได้แบบนี้สิ <laughs> ทำไมเมื่อกี้ไม่ได้อ่ะ อันนี้คือ AR card นะ ทำไมกล่องเมื่อกี้ไม่ได้อ่ะ photocard มี4อันนะคะ ชึบ อันแรก อันแรก ลุ้นลุ้นลุ้น ปึ๊บ ว้า มิจู น่ารักจัง อันที่สอง อึนบี อันที่สาม คังเฮวอน สุดท้าย ชึบ โอ้ หวานยองนะคะ แอบคาดหวังเล็กๆว่าจะเป็นซากุระ มา เรามาลุ้น AR card กัน AR card ซากุระทีเธอซากุระ ซากุระ ซากุระ ใคร ซากุระหรือเปล่า เย้ ไม่ใช่ซากุระ อ่ะ มาดูอันนี้กัน มาดู mini card mini card นะคะ ฟึบ โอ้ฮิโตมิ อุ้ยสวยจังเลย สรุปคือได้ photocard 4 ไม่ได้ซากุระ ก็มี AR card 1 เป็นเยนา แล้วก็มี mini card เป็นฮิโตมินะคะ ได้โปสการ์ดซากุระกับโปสการ์ด อึนบี โอเค เอามาดู photobook กันนะคะ photobook I Will มาอย่างรวดเร็วนะคะ อุ้ยหน้าแรกก็เป็นซากุระเลย
น่ารักจังเลย อันนี้แบบแอบเคยเห็นอยู่ใน Facebook ที่เขาโพสต์รูปมาบ้างแล้ว อ๋อ วอนยอง นาโกะนะคะ ชื่อ คังฮีวอน ไปอย่างรวดเร็วนะคะ ตรงนี้ อ้าว โฟกัสสิลูก สวยจัง นี่คิมแชวอน ยูริ สวยจังเลยผมทรงนี้ นี่นะ ภาพอาจจะเงาหน่อยนะคะ สถานที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวย นี่ยูจิน อืมดี
หมดแล้ว ต่อไป เซตนี้ โอ้ยซากุระสวยจัง วันยอง เกาะนะคะ เฮ้ย ชอบทรงนี้ของฮิโตมิจังเลยอะ แบบผมออกสีชมพูสวยจัง โจยูรินะคะ เยน่า ไปอย่างรวดเร็ว อินบี อ๋อ รวมละ ไม่ชัดเลย โอเค ไม่ชัดอะ ถ้าต้องหัก หนังสือก็จะพัง เป็นภาพรวม หมดแล้ว ซีดีเป็นสีส้มนะคะ ไม่ต้องให้ดูแล้วละกัน โอเค หมดแล้วนะคะ ก็ มีทั้งหมดอัลบั้มของ Bloom IC ที่สั่งมาแพ็กเกจนี้นะคะ ได้มา 3 เซต 3 แบบก็คือมี I was I am แล้วก็ I will นะคะ I was จะเป็นสีขาว I am จะเป็นสีชมพู I will จะเป็นสีส้มนะคะ ซึ่งที่สั่งซื้อ 3 เซตเนี่ย เพราะว่าค่าขนส่งนะคะ ถ้าสั่งเซตเดียวก็ไม่คุ้มกับที่สั่งมา 3 เซตนี้นะคะ 3 เซตก็คือค่าขนส่งรวมกันเลยก็คืออยู่ที่ 500 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดสั่งชิ้นเดียวจะไม่ได้ว่า อยู่ที่เท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าสั่งแบบรวมคุ้มค่ากว่านะคะ แต่ที่ไม่เข้าใจคือทำไมเซตของ สีชมพูคืออะไร I am ทำไมให้มาไม่ครบ เสียใจ อันอื่นก็อยู่ได้ครบอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ก็จบแล้วนะคะ การ review bloom iz ของวง IZ*ONE หรือ IZ*ONE นะคะ ถ้ามีอัลบั้มหน้านะคะ ก็ติดตามชมได้ช่อง Angie'Liz นี้ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ตุ่มทำคลิปนี้ขึ้นมาอีกนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมมาจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ